สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตหอมแบ่งหอมบั่วเลยนะครับ ที่ปลูกใน ลังโฟม ก็เริ่มมียอด ใหม่แบบนี้ ออกมา อันที่เราตัดเขาก็จะเหี่ยวแห้งไปจริงๆนี่เพิ่งจะปลูกได้ประมาณ 3 วัน ปลูกไว้3ลัง ก็เริ่มสวยนะครับ ต้นพันธุ์เขามาไม่ค่อยสวยนิดนึงแขกแก่นเอาพันธุ์มาจากบ้านญาติ ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักชี แต่ยังไม่งอกนะครับ ปลูก2วัน แล้วก็มีมะเขือพวง มะเขือพวงอันนี้ก็ปลูกในรังเหมือนกัน ปลูกในรัง แต่ว่ามันลงดินแล้วแหละ มันมีอยู่2ต้น 2หรือ3ต้น พุ่มใหญ่มาก ติดดอกเต็มเลย เตรียมออกเป็นผล ช่วงนี้มะเขือพวงแพงนะ ช่วง พฤษภาธันวา แล้วก็มี ตั้งโอ ก็มี ตะไคร้เพิ่งปลูกเมื่อวานเลย แต่ว่าเราแช่น้ำเนี่ยแช่รากไว้ก่อน เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ